ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถกลางร้านกันบ้างนะคะ รถเข้าใหม่สวยๆเลยค่ะ รถครอบครัว Xpander เครื่อง พันห้าร้อย ปี สิบเก้า ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดทุกรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลย นี่ค่ะ เป็นรถที่ดีไซน์นะคะ ทรงสปอร์ตจริงๆนะคะ Mitsubishi เขาก็จะทำรถทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้นะคะ แทบทุกรุ่นเลย และคันนี้นะคะก็เป็น Xpander จี ที นะคะ ได้ไฟหน้า Daylight นะคะ ชุดไฟหน้าอลังการโครเมียมชุดใหญ่นะคะสำหรับกระจังหน้าเนาะ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยจ้า เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ทุกคนเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางคุณภาพดีดันลอปค่ะ และเป็นล้ออัลลอยนะ สวยๆมาแล้วด้วย กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ ขอบหน้าต่างเดินลายเส้นโครเมียมมาให้แล้วค่ะ กันศาสตร์ Youth for All All New Xpander ตรงรุ่นเลยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ สวยจริงๆ คันนี้ทุกคน ได้รถใหม่น้อยๆด้วยนะ นี่รถปี สิบเก้า นะคะ ยังสวยฉ่ำอยู่เลยนะคะ นี่ก็เป็น Xpander ตรงรุ่นนะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังให้ครบชุด เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูกันนะคะ สำหรับภายในนะคะมาดูกัน ได้ภายในนะคะ กว้างขวางอลังการมากนะคะ เป็นรถที่แบบใช้ได้ทุกส่วนจริงๆนะคะ ด้านหลังทุกคนดู นี่มีเก๊ใส่ของให้ เคยไหมเวลาแบบว่าวางของโดยรถเดิมๆของเราอะของกลิ้งไปทางโน้นทีกลิ้งมาทางนี้ทีนะคะ แต่ตัวเนี้ยนะคะเหมือนล็อกเป็นสัดเป็นส่วนเอาไว้ให้ของเราไม่กลิ้งไปมา อันนี้ชอบมากนะคะ แม่แรงอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แผ่นรองยางนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Xpander ตรงรุ่นเบาะพับราบได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ ปรับใช้ ทู in วัน กับเบาะที่นั่งแถวสุดท้ายเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลดูกันสักหน่อยนะคะ จะออกรถยังไงก่อนยังไม่เคยเห็นรถเลยนะคะ นี่แหละในรีวิวนี้นะ จะบอกว่าสามารถจบได้นะคะ ดูจบได้ในคลิปนี้เลยนะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้ยินแล้วก็สบายใจได้นะคะ ตั้งใจคัดรถคุณภาพพรีเมียมมาให้ทุกคันค่ะ ภายในเป็นยังไงมาดูกันต่อเลยสำหรับภายในนะคะ เพื่อนๆจะได้เบาะนะคะที่เป็นเบาะหนัง ชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้ทั้งเจ็ดที่นั่งเลยค่ะ ที่นั่งแถวสองนะคะมีช่องแอร์นะคะให้สี่ช่องเลยปรับแรงลมได้เลยนะจ๊ะ เพดานสะอาดสะอ้านมาพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ที่ที่นั่งคนขับเลยดีกว่านะพลอยพกกุญแจมาให้แล้วพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับออปชั่นของคนขับมีอะไรบ้าง และนี่คือกุญแจ Smart Keyless นะคะมีมาให้ มาดูกันมาดูไมล์กันจริงๆเลยนะ ไมล์แท้ๆเลยนะนะคะ เดี๋ยวปรับเบาะหน่อยนะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start โอเคนะคะ เมื่อสักครู่พลอยบอกไมล์ไม่เกิน หกหมื่น ใช่ไหม จริงๆไมล์ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าเองทุกคน <laughs> อีกไกล วิ่งได้อีกอีกนานเลยอะนะคะ กว่าจะ หกหมื่น โลนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction Cruise Control อยู่ตรงนี้แล้วนะ กุญแจ Smart Keyless ค่ะ และคันนี้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไว้รอแล้วนะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายได้นะคะ ปรับโหมดต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ คือปรับใช้งานได้หมดเลยนะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เสียบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ กล้องมองหลัง เป็นยังไงมาดูกัน ก็คมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตามีสีด้วยนะ น่ารักจังนะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ และนี่คือเกียร์ออโต้ขับได้สบายสบายนะคะ ก็ book service ภาษีพรบต่อให้หมดแล้วนะ ออกรถจ่ายอะไรบ้างนะคะ จ่ายเงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแหละทุกคนนะคะ แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีด้วยนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถจบสดได้นะที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สิบเก้า ไมล์น้อยๆค่ะ วิ่งไปแค่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วจะเป็นเจ้าของ Xpander นะคะ แคปหน้าจอติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะ อย่าลืมบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบใดๆ คือให้ครบเลย ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ